สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 16 ศาสนาที่หนูรู้จักกันนะคะ ทบทวนสาระการเรียนรู้ก่อนค่ะ เรื่องที่ 1 เราเรียนเรื่องความสำคัญของศาสนา ทุกๆศาสนาจะสอนให้เราเป็นเด็กดีนะคะ เรื่องที่ 2 ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธผู้ที่เผยแพร่ก็คือพระสงฆ์ สถานที่อยู่ก็คือวัดนั่นเองค่ะ ศาสนาคริสต์ที่โรงเรียนของเรานับถือศาสนาคริสต์นะคะ จะมีโบสถ์อยู่หน้าโรงเรียน และคุณพ่อและซิสเตอร์คอยทำพิธีกรรมต่างๆของศาสนาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศาสนาอิสลามนะคะเด็กๆ ศาสนาอิสลามจะมีพระเจ้าศาสดาเรียกว่าพระอัลเลาะห์นั่นเองค่ะ ศาสนาอิสลามคือความศรัทธา เป็นคำสั่งสอนและแนะนำแก่มวลมนุษย์ ผู้ที่มีความศรัทธาอยู่เสมอว่า ชีวิตของเขาได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าและอำนาจสูงสุดของพระผู้สร้างโลกนั่นเองค่ะ มัสยิดคือสถานที่ที่ทำพิธีต่างๆ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ การแต่งกายของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม จะมีผ้าคลุมหรือผ้าโพกหัวนั่นเอง จะใส่เสื้อผ้าคลุมทั้งแขน ทั้งขา ปิดมิดชิด ไม่ให้เห็นภายในร่างกายค่ะ พิธีกรรมต่างๆของศาสนาอิสลาม ยกตัวอย่างเช่น การสวดมนต์ การภาวนา การไหว้พระผู้สร้าง การทำพิธีศาสนาต่างๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับศาสนากันนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามครูนุ้ยนะ I S L A M อิสลาม แปลว่าศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาษาจีนนะคะ ส่งเจี้ยว อีกครั้งค่ะ ส่งเจี้ยว แปลว่าศาสนาอิสลามนะคะ ข้อที่ 11 ความรัก ข้อที่ 12 ความกตัญญู นี่คือคุณค่าพระวรสาร การที่เด็กๆ ไม่ว่าเด็กๆจะนับถือศาสนาใด เด็กๆก็สามารถเผยแพร่ความรัก และมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้ค่ะ จบลงแล้วค่ะ กับการเรียนรู้ศาสนาอิสลามวันนี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป คลิปนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ